เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลาหมุนกรอบๆพี่น้องแคลเซียม ทอดกรอบๆ แคลเซียมสูงพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนู น้ำพริกกะปิทอดปลามูลจ้ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้ป้าควรก็มีเมนูนำเสนอพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ป้าควรมีน้ำพริกกะปิแซ่บๆพี่น้องจ้า มื้อนี้ น้ำพริกกะปิทอดปลามูลจ้ะพี่น้อง ปกติกับ ทอดปลาทูทอดหยังเนาะพี่น้องเนาะทอดไข่ใส่ผักขะมื้อนี้ป้าควรได้ ปลามูลเนาะพี่น้องพ่อใหญ่เราไปหาปลามูลมากกะสิทอดปลามูลแล้วพี่น้องมื้อนี้สู่พี่สู่น้องกิน กลับมาเบิ่ง อุปกรณ์ขั้นตอนการเฮ็ดพี่น้องจ้า ก็สิมีปลามูล เนาะพี่น้อง บักแขกบักเขือพี่น้องยอดไม้หนึ่งไว้มื้อนั้นยอดไม้เฮ็ดเองพี่น้องเก็บมาจากสวน ป้าควรปลูกเองกินเองเนาะพี่น้องเนาะปลูกแล้วก็กินพี่น้องจ๋า อาหาร ปลอดสารพิษพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายกินแบบพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮา บ่ต้องหยางหยังมากมายเนาะพี่น้อง ก็กิน กันไปอย่างสิล่ะพี่น้อง กินแบบสบายๆอยู่ง่ายกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะกินแบบพอเพียงอีสาน กลับมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องจ๋า ปลามูนจ้ะพี่น้องขัวเกล็ดออกจักหน่อย ทอดใส่เกลือพอใหม่ๆสดๆแซ่บแซ่บพี่น้อง บักยางมัน โอ้ไข่ตัวนี้ พ่อใหญ่ในเฮือนเราไปหาปลามาพี่น้อง เมื่อวานก็ต้มปลา ทอดกรอบๆก็แซ่บพี่น้อง กินแบบอีสานอยู่แบบอีสานพี่น้องเอ้ย ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ก็หาปูหาปลากินมีหอยมีหนองมีคลองพี่น้องบ้านป้าควร มื้อหมองหากินก็พอได้อยากได้กินพี่น้องบักหอยบักหยังก็หลายอยู่ ปลาก็กำลังไข่ พักกันคอยเบิ่งขั้นตอนต่อไป ยอดไม้ที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องยามเฮาสิกินเฮาก็ล้างออกมาแล้วก็เฮาก็เอามาต้ม ให้มันจืดพี่น้อง ยอดไม้ป้าควรนึ่งไว้เฮ็ดไว้ถ้ากินด้นๆยามกินเฮาก็เอามาล้างน้ำแล้วก็เฮาก็เอามาต้ม จักสองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตำพริกกันเลยจ้าพี่น้องจ้า เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆพี่น้อง ลวกลิ้นไปเลย <laughs> น้ำตาลปึกพี่น้องป้าควรใส่น้ำตาลปึก ใส่เบิดเลยเด้ เมื่อนี้มันสิกำลังแสบพอดีเลยพี่น้องความหวานความนัวมันสิพอดี ใส่อิหยังปึกหนึ่งเขาเอิ้นปึกหนึ่ง ใส่กะปิกระป๋องพี่น้อง เอาถ้วยหนึ่ง เห็ดหลายกินบ่เบิดพี่น้อง เอาหนึ่งถ้วย เอาก็สิมาใส่บักแข้งพี่น้องจ้า ใส่บักแข้งโขกนิดนึงให้มันแตก พอนัวๆ ใส่มะแข้ง แข้งเก็บมาจากสวนกรอบกรอบพี่น้อง ใส่บักนาวพี่น้องป้าควรใส่บักนาวสองหน่วยได้ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่สู้แสบ มักแสบใส่หลายพี่น้องมักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ปกตินี่น้ำพริกกะปิก็มักชูรสแหน่อยู่จักหน่อย ป้าควรก็ใส่ซ้ำนี่แหละเพราะว่าป้าควรบ่ค่อยกินชูรสปานใด อ้วนรัวเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดบักอย่างแซ่บ เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด นัวนัวพี่น้องจ๋า ฝากไว้นี่ก่อนเด้อ โอ้ย ลูกโดดพี่น้อง ชิมก่อน ขาดเปรี้ยวน้อยนึง เปรี้ยวๆพี่น้องมันจังแซ่บ หน้าสองหน่วยยังบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่มอีกนิดหน่อย แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว เป็นไดหน้าตาพี่น้อง ตาแซ่บบ่ นัวอัวรัวเลยเลยพี่น้องเอ้ย ปรุงรสนิดหน่อย ทอดไข่ใส่ชะอมพี่น้องจ๋า ไข่ห่อนๆพี่น้อง ทอดปลามูนจ้า ปลามูนกรอบๆพี่น้องแคลเซียม ทอดกรอบๆ แคลเซียมสูงพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนู น้ำพริกกะปิทอดปลามูนจ้ะพี่น้อง